Three three will play. They give it to Snake King. Okay.
Okay, so it is going to be that four.
กี้ครับผมผ่านหัวมา ดิวเชเดอร์เจาะอีกทีครับผม ฟอร์ไซโลมัลติช็อตมาอย่างนี้ยิงใส่นครฟ้าแล้วตีใส่ฟาต้าเรียบร้อย บาเซโลลงต่อ ว้าวนะคอยฟ้า มา คุกกี้ยัดลงป่านมาใส่ทั้งด้านโอฝั่งสกายเตอร์ผม ลิวเชเดอร์เจาะลงอย่างนี้ใส่นั่นสกายเตอร์เคาะย้ำต่อ รัวๆ รัวๆหรือเปล่า ฮีลิ่งซาพยายามจะหนีกับสกายเตอร์สตันมาหยุดไว้ได้แล้วก็สแต็กแบชเชอร์เดอะดีครับเข้าเซตมาอีกที่คอยฟ้าบัญการไปสกอร์เป็นศูนย์สองครับ ด้านนี้ลีซิสดึงมาพยายามจะหนีโดนดักหน้าดักหลังเปล่าทะลุออกไปก่อนนะคอยฟ้าโดนพิษดักแล้วก็ตายไหม ยังไปได้ฮะการ์ดี้สปิน การ์ดี้สปินและโผล่มาเจอนั่นโอของเชนเพอร์เตอร์โบกตายฮะ โบกแรงจัดนะเชนเพอร์เตอร์ ออกมาจากวันนี้ครับผมสตันไปถอยก่อน ลิวเชเดอร์จอก่อนและมีดีมคอยจับล็อกมาเจอทอสเอารัสคุกกี้ย้ำลงต่ออีกทีครับจะโบกสู้ไม่ไหวมอทมุกิเสร็จไล่ดาวเจอร์มาไม่เข้าดาวเจอร์โดนไปหนักแล้วไทนี่รอทอสเหยียบไปเลยหรือเปล่าไม่ต่อไทกาครับเข้าเต็มใส่สกายเตอร์ตายฮะสกอร์เป็นหนึ่งต่อห้านะครับลิควิดเงินนำไป หนึ่งเค ในนาทีที่สิบ เม็ดสุดท้ายคือแบบสุดระยะพอดีฮะ เกือบไปแล้วเกือบไม่ได้ฆ่า มัลติช็อตกวาดมาจากวันนี้กับสเนคิงก็เรียบร้อยไปสกอร์เป็นหนึ่งต่อหก เกิดมาโอกรสเจอ เหยียบมาย้ำต่อฟาดไปดีครับไทกาจัดการฟาต้าไปแล้ว เอาร้านซอสบดไปย้ำต่อริวเชเดอร์เจาะฮะ ไทกาจัดการเนอร์สเนคิงครับเรียบร้อย เบอร์เซอร์ก็ขอเปิดไว้ฉีดพิษมาโกเลมย้ำต่อลิงก์ไปฮะ ทางด้านนี้ทอสเอาร้านบดเข้าอีกทีครับดีลีทนะสเนคิงไปเรียบร้อยริวเชเดอร์เจาะมาฮะไทกาจัดการเดินทียอดบอลแต่เมื่อกี้เซสมาอีกละรอบฮะไปชิปหลบหนึ่งสเต็ปแล้วก็ตายไปฮะดับเบิลคิวนั่นไทกะ สกอร์เป็นหนึ่งต่อสิบเอ็ดเก็บไปสามอีกแล้วครับทีมลิควิดจอด้านบนต่อฮะโกเลมใช้แบบอิ่มๆ เอาร้านเคลียร์เปิดไปฮะส่วนด้านชายนี่ก็ขึ้นเป็นเอ็กโคเซเบอร์เคลือบมา เอาร้านซอส บดมาอย่างนี้ตีหน้าใส่ด้านสเนคิงตายทำได้แค่ฉีดพิษไปแล้วก็หาย ดึงมาฟาต้ายอมเถอะนะฮะมาตัดคลิป ซูเมลมาแบบดูดันครับผม เป็นเหตุผลว่า เอ๊ะทำไมนะทำไมไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีทีมใหญ่เช็คชวนไป เวฟฟอร์มมายิงกับบอกไซเลสไคเตอร์เรียบร้อยฮะ มาซูเมลจัดการแล้วเจนทรีครับแบบรวดเร็วผม นี่แอคเรือเลยเขาเนี่ยนิ่มแบบ นิ่มก้อนเลยนะ คือเขายึด vision ไว้ด้านล่างตรงกลางแล้วก็ด้านบนนะครับทีมลิควิดเป็นทีมที่เวลาได้เปรียบเนี่ยเขาจะกดดันวอร์ดได้ดีอยู่แล้วนะ ซึ่งหลายทีมจะแพ้ตรงนี้ฮะ เบอร์เซอร์คอเปิดจังหวะนี้ครับใส่แต่ว่ารี stat ทันแล้ว ซูเมลแบบยืนค้ำเลยแล้วเขาก็ golem ลงมา รอเพิ่มโดนทางด้านของฝั่งพอยซันบีครับเวฟฟอร์ไวซูเมล
โฮล่าบอกกังวลว่าอย่าได้มานี้เพื่อนเราใจคอไม่ดีเวลาบ็อกซี่กลับมาแล้วเราจะเดือดร้อน
รี stat ลงต่อมี heal จาก Warlock ให้แล้วตอนนี้ไทกะตาย ล้มซูเมลไม่ลงกับบิงออกมาก่อนนะได้ ด้านนี้คอยฟ้าผมยังไงดีฮะ เดินค้ำไม่อยู่ เอาแล้วถอดบอลไปจีลีใส่เต็มข้อที่สเนคิง เข้าตรงกลางต่อเลยฮะทีมลิควิด เปิดมาไซเลนโอเวอร์โกรดยังจับล็อกไว้ทางฝั่งนี้ฟอร์ไซโลยิงใส่เข้าไปครับที่ทางด้านสกายเตอร์คอยฟ้า แบทเทิลอังเกอร์ลงอัดเทนไทกะยิงกดย้ำต่อตอนนี้ทีเรียบร้อยเวฟฟอร์มาจากที่ซูเมล ไล่ยิงมาต่อที่ฟาต้าไงต่อดีเอาแล้วถอนบทใส่เข้าไปฮะลงต่อซูเมลครับ จัดการไปเรียบร้อยกันหมดแล้วมิกกี้เมกาคิว ตี tower mid lane ต่ออีกครั้งครับ อ้าว จบกันเลยครับผม จี จี คอครับทางด้านทุนด้าเป็นทีมลิควิดชนะไปในเกมแรกฮะ